กินข้าวอย่าลืมกินข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและรายการวิตามินข่าวรายการที่อาสาสร้างความเข้าใจเสริมภูมิต้านทานเพิ่มต้นทุนชีวิตจากทุกปรากฏการณ์ข่าวครับช่วงนี้มีข่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกำลังเร่งมือตรวจสอบของเล่นทั้งลูกโป่งวิทยาศาสตร์และของเล่นที่มีชื่อว่า Baby Crystal ซึ่งถือเป็นของเล่นอันตรายและผิดกฎหมายอันตรายจากของเล่นเหล่านี้รุนแรงขนาดไหนวิตามินข่าวขอทำความเข้าใจในข่าวนี้ครับ
โอ้โห ของเล่นนี้ก็น่าเล่น แถมสีสวยหมดด้วย เจ๋งถูกใจผมเลยครับ มันเหมาะสำหรับนักวิทยาศาสตร์ในอนาคตอย่างผมเลยนะเนี่ย
เอ่อคุณพีครับถือหลอดกาวต้องหลายหลอดจะเอาไปทำอะไรอะครับ
อันนี้มันไม่ใช่หลอดกาวนะคะพี่ซุป
ครับ
มันเป็นลูกโป่งวิทยาศาสตร์ก็แค่ป้ายแล้วก็ม้วน
ครับ
แล้วก็เอาใส่ปาก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดก่อนครับพี่ซุปว่าเอาเข้าปากแบบนี้มันจะไม่อันตรายเกินไปเลยครับเจ้าลูกโป่งวิทยาศาสตร์นี่นะครับผลิตขึ้นมาจากสารเคมีที่มีส่วนผสมของสารระเหยที่มีชื่อว่าเอทิลอะซิเตต
ฟังแล้วไม่คุ้นเลยนะคะมันดูน่าอร่อยมากกว่าอันตรายนะคะพี่ซุป
เออ เออน่าอร่อยใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นคุณพีครับช่วยชิมน้ำยาปรับผ้านุ่มสักนิดได้ไหมครับ
ผมไม่ใช่เครื่องซักผ้านะคะพี่ซุป
อ๋อไม่ใช่เครื่องซักผ้าใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นเออลองลิ้มรสน้ำมันเบนซินสักสองหยดไหมครับ
กลิ่นเหม็นผมไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาเลยใช่ไหมครับเจ้าเอทิลอะซิเตตนะครับผสมอยู่ในน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำมันเบนซินนะครับการที่เราเอาเข้าไปในปากโดยตรงแบบนี้อันตรายมากๆเลยนะครับมันจะเข้าไปทำลายเยื่อบุภายในปากของเราทำให้เชื้อโรคสามารถเข้าสู่ปากของเราได้โดยตรงครับเสียชีวิตได้ในที่สุดครับ
ฮะ จริงเหรอเนี่ย
เจ้าลูกแก้วน้อยโตเร็วๆนะ ฉันจะได้เอาไปอวดเพื่อน ว่าของฉันน่ะสีสวยแล้วก็ตัวใหญ่แค่ไหน
จีน่าทำอะไรอยู่ครับเห็นเพ่งมองเจ้าโถแก้วเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเลยครับ
ไอ้นี่นะคะมันคือลูกแก้วมหัศจรรย์นะคะ
เออ
เอาน้ำใส่ลงไปในโหลนะคะ แล้วก็ใส่ไอ้นี่ลงไปนะคะ มันจะพองใหญ่ๆใหญ่ขึ้นเลยนะคะ
เออจีน่าครับพี่ซุปว่าของเล่นชนิดนี้นะครับเป็นของเล่นอันตรายห้ามขายโดยเด็ดขาดนะครับชื่อคือ Baby Crystal หรือ ตัวดูดน้ำนะครับมีลักษณะคล้ายกับเจลหอมหรือดินวิทยาศาสตร์เป็นผลึกเคมีที่เรียกว่าโพลิเมอร์มีคุณสมบัติดูดซับน้ำพองตัวได้อย่างไม่จำกัดแต่เห็นเม็ดเล็กๆแบบนี้นะครับอันตรายมหาศาลมากถ้าหากว่าหลุดเข้าไปในร่างกายของเรานะครับอาจจะถึงกับเสียชีวิตได้เลยนะครับ
แล้วถ้าพอมันไหลลงไปในท้องเราอีกล่ะคะ
โหอันนี้เรื่องใหญ่เลยครับเพราะว่าของเล่นเหล่านี้นะครับไม่ใช่อาหารนะครับร่างกายของเราก็ย่อยสลายไม่ได้ร่างกายของเราก็จะขาดน้ำช็อกหมดสติและอาจจะเสียชีวิตได้ในที่สุดครับ
ถ้าจีน่ารู้ว่ามันอันตรายแบบนี้นะคะจีน่าไม่เอามาเล่นหรอกค่ะ
เออ ของเล่นชนิดนี้จึงจัดเป็นของเล่นที่อันตรายมากๆห้ามซื้อขายโดยเด็ดขาดครับของเล่นแบบนี้ผู้ผลิตไม่มีการส่งให้หน่วยงานใดตรวจสอบคุณภาพไม่ได้รับรองมาตรฐานเป็นของเล่นที่ลักลอบผลิตโดยการเอาสารเคมีมาดัดแปลงหลอกขายให้เด็กๆเล่นด้วยสีสันสะดุดตาราคาถูกเมื่อเด็กๆเล่นอย่างไม่รู้ก็จะทำอันตรายได้ทันทีการเลือกที่จะเล่นให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งจำง่ายๆได้ด้วยหลักสี่ปอครับ จะซื้อของเล่น ต้องรู้จักสี่ปอ จะเลือกของเล่น ต้องใช้หลักสี่ปอ ปอ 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 หนึ่งคือปอปลอดภัยไม่อันตรายให้โทษสองคือปอประโยชน์พัฒนาอารมณ์ร่างกายสามคือปอประหยัด ไม่ต้องแพงมันก็เล่นได้ปลูกสัมพันธ์คือปอสุดท้ายเล่นกันเพื่อสร้างไมตรีของเล่นควรมีสิ่งนี้ สี่ปอ มาสมัครเป็นสมาชิกวิตามินข่าวกันดีกว่าครับติชมรายการและร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับกระเป๋าเป้น่ารักน่ารักจากรายการวิตามินข่าวสัปดาห์ละห้ารางวัลครับ
เติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่า
สวัสดีครับ เติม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 
วิตามิน
วิตามินข่าว